สำหรับท่านที่อยากซื้อ MacBook นะครับต้องดูคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่า Mac รุ่นไหนเหมาะกับคุณครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม Mac คลิปที่ 12 นะครับสำหรับท่านที่อยากซื้อ MacBook นะครับต้องดูคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่า Mac รุ่นไหนเหมาะกับคุณครับ Apple ออกแบบให้ Mac แต่ละรุ่นนะครับใช้งานแตกต่างกันนะครับรุ่นที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดนะครับจะแยกดังนี้นะครับก็จะมี MacBook 12 นิ้วนะครับแล้วก็ MacBook Air MacBook Pro iMac แล้วก็ Mac Pro ผมจะแยกเป็น 5 รุ่นนะครับในรุ่น MacBook 12 นิ้วนะครับเขาจะใช้อะไรได้ไม่มากนะครับผมจะเปรียบเทียบรุ่นนี้กับ iPad นะครับก็คือใช้โซเชียล iPad ในปัจจุบันยังทำงานได้เยอะกว่าเลยนะคือสามารถตัดต่อได้แต่ว่าในรุ่น MacBook 12 นิ้วไม่แนะนำให้ไปตัดต่อเลยนะครับก็คือใช้โซเชียลแล้วก็ทำงานเอกสารแค่นั้นเองนะครับแล้วก็รุ่นถัดมาก็คือ MacBook Air MacBook Air เขาก็จะเหมาะกับงานเอกสารแล้วก็งานแต่งรูปบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เหมาะกับงานหนักนะครับข้อดีของ MacBook Air ก็คือว่าเขามีขนาดเบาใช่ไหมครับแล้วก็สวยงามด้วยนะหลายคนก็จะชอบดีไซน์ของ MacBook Air แต่ว่าผมไม่แนะนำให้อย่างช่างภาพแล้วก็ช่างกราฟิกซื้อ MacBook Air มาใช้นะครับอย่างนักศึกษาก็โอเคคือใช้งานได้แต่ว่าถ้าอยากจะตัดต่อก็แนะนำให้ขยับขึ้นมาเป็น MacBook Pro นะครับ MacBook Pro ก็เหมาะสำหรับงานตัดต่อนะครับงานออกแบบงานกราฟิกก็ใช้งานได้นะครับก็จะมีน้ำหนักขยับขึ้นมากว่า MacBook Air เล็กน้อยนะครับแต่ปัจจุบันน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยนะสำหรับ MacBook Pro แต่ก็ราคาของ MacBook Pro ก็จะสูงกว่า MacBook Air ถ้าสมมุติว่ามีกำลังซื้อพอผมก็แนะนำว่าถ้าจะเล่น MacBook Air ก็ให้ขยับขึ้นมาเป็น MacBook Pro เลยเพราะว่าจะยืดเวลาใช้งานได้อีกหลายปีนะครับก็จะครอบคลุมการทำงานหลายส่วนนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่จะตัดต่ออย่างเช่นช่างภาพกราฟิกทำงานเป็นอาชีพเลยนะครับก็แนะนำว่าใช้ iMac นะครับเพราะ iMac เนี่ยจะทนกว่าบอร์ดเขาจะมีขนาดใหญ่มากนะครับผมในสถานการณ์การทำงานนะครับช่างภาพก็จะแบก iMac ไปไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะมี MacBook Pro ตัวหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เพื่อเก็บไฟล์งานแล้วก็เอามาตัดต่ออีกทีใน iMac นะครับแต่ว่า iMac ต้องรู้ก่อนว่า iMac ที่มาจากศูนย์เลยนะครับเขาจะไม่ได้ติดตั้ง SSD เขายังเป็น Hard Disk SATA อยู่ก็เป็นแบบจานหมุนนะครับคือเขาจะช้าถ้าต้องการใช้ตัดต่อโดยสมบูรณ์นะครับจะต้องมาอัปเกรดเพื่อติดตั้ง SSD ด้วยนะครับถึงจะทำงานได้ดีนะครับไม่งั้นก็จะช้ามากจะรู้สึกว่ามันช้ากว่า MacBook Pro มากเพราะ MacBook Pro ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะติดตั้ง SSD มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับบริษัทเลยนะครับหรือผู้ผลิตภาพยนตร์หรือองค์กรใหญ่ๆนะครับต้องการความเร็วในการตัดคลิปที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ไวแล้วก็แรงนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ Mac Pro นะครับเพราะ Mac Pro นี่ก็คือที่สุดของ Mac แล้วนะครับผมก็ข้อมูลต่างๆที่ผมเอ่ยมาก็น่าจะมี ประโยชน์กับหลายๆท่านที่ต้องการเลือกซื้อ Mac นะครับสุดท้ายการเลือกซื้อ Mac นะครับผมก็แนะนำให้เลือกซื้อตามงบนะครับผมถ้าเกิดว่าหนักเกินไปก็อาจจะลำบากกระเป๋าของเรานะครับก็อาจจะซื้อในรุ่นที่คิดว่าเราสู้ไหวแล้วก็ใช้งานเขาตามความสามารถของแต่ละรุ่นนะครับอย่าใช้งานเกินกำลังจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้งานเกินกำลังเขาก็จะเสียหายไวขึ้นแค่นั้นเองครับผมก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่ต้องการซื้อ Mac นะครับสำหรับท่านที่ไม่แน่ใจนะครับว่า Mac รุ่นไหนเหมาะกับคุณนะครับก็ทักมาสอบถามเราได้นะครับเราก็จะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษานะปรึกษาฟรีด้วยนะครับส่วนปรึกษาเสร็จแล้วก็ซื้อที่ไหนใกล้บ้านก็ได้เลยนะครับเราแค่ให้คำปรึกษากับทุกท่านได้แค่นั้นเองนะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมไว้คลิปหน้ามีอะไรดีจะมาแนะนำนะครับสวัสดีครับ